Zum Essen, gell? Nur zum Schau. พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า น้องสตรอเบอรี่ชีสเค้กของเรา มีเค้กอื่นๆด้วยนะ อันนี้ของจาจาค่ะ เสร็จแล้วอบพื้นเค้กตอนเอาเข้าเตาอบลืมนะคะ สตรอเบอรี่สดสดสวยๆเลยจ้า ฉ่ำๆตามคำขอจ้ะจัดให้ เดี๋ยวเราจะมาแต่งหน้าน้องเค้กกันจ้า วันนี้ทำเค้กสตรอเบอรี่นะจ๊ะ สตรอเบอรี่จึงๆ เสร็จแล้วจ้า เค้กสตรอเบอรี่ วันนี้วันครอบครัวนะคะ Ostersonntag ตามคำเรียกร้องค่ะ ทุกคนบอกอยากกินเค้กสตรอเบอรี่ฝีมือจัดจ่าอีกแล้ว มาดูตัดเค้กกันแล้วจ้า
Selber.
หนุ่มรูปหล่อตัดเค้ก <laughs> ก็มาเดียว Wo Kuchen schneiden. อืม ดูน่ากินมาก ตัดแบบพิถีพิถันละเมียดละไมสุดๆจ้า Der arme Erdbeer, jetzt du hast durchgeschnitten. Doch, schneid einfach. <laughs> Du hast Angst. Wow, zeige mal an der Seite kurz. Ja, wow, wie schön. โอ้ย สวยงามมากเลยจ้ะทุกคน ดู เกือบหมดแล้วนะจ๊ะ